หัวเราะกัน หัวเราะกัน หัวเราะทั้งวันให้โลกมันสั่นโคลงเพลงโคลงเพลง โลกนี้สร้างมาจำเพาะให้คนหัวเราะสนุกสนาน
ตั้งแต่คุณป้ายายหลานต่างสุขสำราญหัวเราะกันทั่ว
เปิดโลกให้กว้างเข้าไว้เปิดใจอย่าให้มัวซั่ว
อ้าปากให้ลิ้นระรัวหัวเราะกันทั่วสนั่นโลกา
หัวเราะกัน หัวเราะกัน
เดินเหมือนเต่าล้านปีเลย
นี่พ่อเขาแก่แล้วอ่ะ
อุ้ย
พ่อดิไหวไหมพ่อ
ออก
แย่ลูกเอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
มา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 จุงแกมาดูดินะหูตา
พ่อนะไม่ใช่แมวจะได้จุงจุงกุ๊ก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 เรียกเป็นแมว
มามามา
แมวหรือหมาล่ะลูก
พ่อไหวไหมเนี่ยพ่อ
พ่อหน้าคล้ายแล้วล่ะไม่ต้องพูดหรอก
เออ
นี่พูดจาให้มันดีเลยพ่อฉันนะ
เออ
ฉันรู้นะว่าพ่อนี่มาขึ้นเสียงกับฉันเหรอเดี๋ยว อย่านะ
จะพาพ่อไปไหนล่ะลูกเอ้ย
จะพา
มานี่มานี่
พ่อไป
พ่อเดินดีๆนะแกทำไป เดินดีๆนะพ่อนะ
เออเออขอบใจลูกขอบใจ
เออพ่อมีเห็นพ่อเห็นโต๊ะนั่งไหมพ่อพ่อไปนั่งโต๊ะตรงนู้นนะคะ
ฮะ ไหนล่ะ
นะนะคนนี้เห็นไหม
จะพาพ่อมาสวนนะพ่อมาสูดอากาศสดชื่นนะพ่อ
สวนไหนล่ะลูก
อ่ะเดี๋ยวถึงแล้วค่ะสวนสวนดอนตากจักอ่ะพ่อเคยเที่ยวไหม
อ๋อ พ่อเคยไปแต่พ่อเคยไปแต่สวนเจเจ
แหมสมัยนั้นพ่อหนุ่มๆ
พ่อเธอวัยรุ่นด้วยนะ
อืมพ่อจำเด็กข้างบ้านมาลูก
โอ้ยพ่อเดินไหวไหมเนี่ย
ไหน ไหนไหนพ่อนั่งตรงไหนล่ะ
นั่งนั่งนั่งเนี่ยพ่อ
นั่งตรงเก้าอี้เนี่ยพ่อ
โอ้ยตามองไม่เห็นลูกเอ้ย โอ้
เอาละ พ่อทำใจให้สบายนะพ่อนะ เราทุกคนเนี่ยรักพ่อแหมเห็นพ่อแก่อย่างนี้ก็เลยพามาสูดอากาศมั่งอ่ะ
พ่อไม่ได้แก่ลูกๆเขาเรียกพ่อคนเกิดมานาน
พ่อจ๋า
อืม
พ่ออยากได้อะไรบอกผมนะผมมาหามาให้พ่อตลอดอ่ะ
พ่ออยากได้อะไรลูกจะซื้อให้ใช่ไหม่
ใช
เออ <laughs> พ่ออยากได้ รถบังคับลูกเอ้ย
พ่อ
อ่า
มันของเด็กเล่น
เออนั่นแหละพ่ออยากเล่น
ไม่เป็นไรพ่อ
เออ
เดี๋ยวหนูไปขโมยข้างบ้านมาให้แล้วกันซื้อซื้อใหม่มันแพง
โอ้ อย่าไปขโมยเขาลูกเอ้ยมันมันไม่ดีใช้ย่องเบาเอาสิลูก
มันก็เหมือนกันแน่
พ่อ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วสอนลูกสอนหลานให้มันดีๆหน่อย
เออไม่ ไม่ดีเอออย่าไปจำเป็นตัวอย่างเมื่อไหร่จะมีหลานให้พ่อสักคนละลูกเอ้ย
ก็เร็วๆนี้แหละพ่อ
นี่พ่อพ่อนั่งรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปซื้อน้ำมาให้พ่อแกกินหน่อยเถอะแกหิวแล้วล่ะเออ
นี่ อืม เออไปไปลูกไปเออ
นะ
เออ
แล้วแล้วกลับมาเร็วๆนะลูกนะ
จ้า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 
เออ
เออเอางี้ให้พ่อไปด้วยคนก็แล้วกัน
เออแตนให้ให้
พ่อคือพ่อคือพ่อหูตาไม่ดีแล้วนะพ่อนะขาเขอก็ไม่ดีพ่อนั่งรอดีกว่านะ
แกอยากไปด้วยก็ให้แกไปด้วยสิ
บอกไม่ต้องให้แกไปแกเดินได้ยังไงเลย
เอ๊ะเธอจะเอายังไงกับฉันเนี่ย
ไอ้นี่เธอจะเอายังไงกับฉันอะ
เออพ่อพ่อพ่อ
อะไร ฮะ
งั้นพ่อไม่ต้องไปดีกว่าพ่อพ่อจะเอายังไงกับฉัน
พ่อ พ่อไม่เอายังไงแล้วลูกเฮ้ยเราเป็นลูกเป็นพ่อกันพ่อเป็นลูกเองเป็นพ่อเราจะเอ้ย
ฉันเป็นลูกพ่อเป็นพ่อพ่อจะมายืนงงแล้วพ่อจะมายืนงงฉัน
เออ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ใช่
นี้มานี่
แม่งง
อะสิ
คุยมากเลยประสาทเลอะเลือนแล้ว
งั้น รีบไปรีบมานะลูก
เดี๋ยวฉันซื้อน้ำให้พ่อนะ
นี่ซื้อน้ำ
แล้วรีบมานะลูกนะ
อะไรลูก
จับพ่อแล้วฉันจะเขียนจดหมายมาหาพ่อนะ
พ่อ
อ่ะ ทำไมต้องเขียนด้วยล่ะลูกไปแป๊บเดียวไม่ต้องไปเขียนหรอก
พ่อเหรอก็คือ
เออหมายความว่าฉันจะเขียนจดหมายไปชิงโชครายการอะไรขบวนการจี้เช่นอะไรก็แจกรถ
จี้เส้น อ๋อแจกรถอะไร
เออรถเข็น
บังคับไงรถบังคับที่พ่อต้องการไง
อ๋อ
อ่า
ให้รีบไปรีบมานะลูกนะ
แล้วนะ
พ่อจะนั่งคอยตรงนี้
ไปก่อนสิ
ไปเอาไปเถอะ
พ่อ
อ่ะ
นี่บอกให้ไปกับฉันนี่
แตน พ่อ
อะไรลูก
นี่ฉันให้เลือกเอาระหว่างพ่อกับฉันเนี่ย
แตน นี่ก็เมีย นี่ก็พ่อ
ร้องทำไมล่ะลูกไปซื้อน้ำทำไมต้องร้องด้วย
ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย การ
ที่ยอมห่างหายจากพ่อใช่ไหมลูก
กตัญญูกตเวทิตา พ่อ
อืม
หนูรักเมีย
ดีลูกดีแล้วรีบมานะลูกเออ ที่นี่มันที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ค่อยได้ออกไปไหน ได้ออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้านก็ก็ยังชั่วนะคนแก่ก็อย่างนี้แหละเออ
เออ
เสียงอะไรล่ะเนี่ย
เออ
โอ้
เอ้ย ท้องฟ้ามันก็อย่างเงี้ย นับวันนับเดือนแล้วนับไม่ถูกแล้ว หูตาก็มืดมัว
โอ้ย
เออ
โอ้ โอ้ โอ้ยแกนี่ ใครล่ะเนี่ย
จำฉันไม่ได้
เอ้าก็ไม่เคยรู้จักกันจะไปจำกันได้ยังไงเล่า
จะว่าแต่แกจำไม่ได้ฉันก็จำแกไม่ได้
โอ้ยแกนี่แกเยอะเนาะ
เออ เออ เออ
เออ
แกก็อายุเหลือน้อยนะเออ
เออคนแก่ก็อย่างนี้แหละ โอ้ยหมดแล้วเปื้อนหมดสายตรงสายตายิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
เออเออเออนี่
อ่ะ
ฉันจะหนังไหนอ่ะ
ก็มานั่งนี่สิตา
เออเอ้ยทำไมมือแกไม่สั่นล่ะ
อืมลืม
เออ เออ
ลืม
เออ
แม่ทำไมบอกอะไรแย่เลยนะเนี่ย
เห็นแกสั่นอยู่แล้วแกก็หายสั่น
ตานี่มีอารมณ์ขันเดียวกันนะแก อันนี้ฉันสั่นให้ทั้งหัวเลยนะ
เออ
เออ
โดนอะไรมา
ไม่โดนอะไรหรอกแก
เออ
เส้นสายมันยืด
เหรอสั่นบ่อยแล้วว้าวใช่ไหมนะ
ไม่ได้สั่นหรอกโชว์แหวนเพชร เออ
เออ
ที่บ้านรวย
รวยเออ
อืม
เออแหลกนาฬิกากันไหม
โอ้โหนาฬิกาโอ้กันน้ำสิท่าเนี่ย
เออ เออกันน้ำ
กันน้ำเข้าหรือกันน้ำออกล่ะ
แล้ว โอ้ยกันห้ามเข่า โลเล็ก
โอ้ยนี่ของฉันนี่คู่แข่งก็โลเล็ก
อะไรอ่ะ
โลละร้อย โอ้ยไอเหลือเกินเนี่ยนะ เนี่ยฉันมานั่งคอยลูกชายฉัน
แกน่ะ
เออ
แล้วนี่
คอยอยู่สามชั่วโมงแล้วยังไม่กลับมาเลย
<laughs> เหมือนฉันเลย
ทำไมอ่ะ
ฉันรออยู่สามปีแล้ว
รอใครอ่ะ
รอลูกเหมือนกัน
ตรงนี้นะ
ตรงนี้นี่แล้วมันบอกว่ามันจะพาแกไปเที่ยวสวนใช่ไหมล่ะ
เออใช่ใช่ใช่
จะพาไปเล่นเรือเหาะเครื่องบินรถถังอะไรใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละมันบอกจะพาไปเที่ยวห้างด้วย
เออตามสูตรมัน <laughs> ทุกคนทุกคนเลย
สูตรอะไรล่ะ นี่
มันจะต้องเป็นแบบนี้หมด
นี่แกหมายควายว่ายังไงเนี่ย
หมายความ
หมายความว่ายังไงเนี่ย
แกสงสัยอะไรใครวะเนี่ยหน้าตาแกเนี่ย
ไม่ได้สงสัยนะฉันเป็นอย่างนี้เอง
เออ
เออ
แกรู้ไหมที่แกมานั่งที่เนี่ยมันที่ไหน
ก็ไม่รู้ข้างถนนละมั้งเนี่ย
<laughs> ที่นี่แล้วเว้ยเขาเรียกบ้านพัก
บ้านพักอะไรอ่ะ
เออเอ้ยแกนี่ตาหูไม่ค่อยดีเลย
สายตาไม่ค่อยดี
แกไปอ่านดูสิเออ
เออ
<coughs> นี่
ไหนอ่ะ โอ้
<coughs> โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก
ไปทำอะไรอ่ะ
ลูกชายฉันเนี่ยเหมือนแกเปรียบเลย
โอ
มั้นบอกว่ามันจะพาฉันเนี่ยไปเที่ยว
เออ
มันก็ให้ขึ้นรถ
อืม
พอมันขึ้นรถเสร็จแล้วมันก็พาฉันไปพัทยา
อ๋อแล้วก็เอามาปล่อยไว้ที่นี่เหรอ
ยังไม่ปล่อย มันก็พาฉันไปบางแสน
โอ้โห
พอพาไปแสนไปเล่นเรือบื้ออย่างเงี้ยนะ
เสร็จแล้วก็เอาแกมาปล่อยที่นี่
เออยังไม่ปล่อย มันก็พาฉันไปขึ้นรถ
ขึ้นที่ไหนอีกอะ
ไปขึ้นที่ดอนเมืองอีก
ขึ้นรถหรือขึ้นเครื่องบินล่ะดอนเมืองอะ
ไปขึ้นรถก่อนมันจะพาฉันไปดูเครื่องบิน
อ๋อ
<laughs> พอไปเห็นเครื่องบินนะ
เออแล้วมันก็พาแกมาปล่อยที่นี่นะ
ยังไม่ปล่อย
แกนี่ปล่อยยากเหลือเกินนะ
<laughs> ฉันเป็นคนดื้อ แล้วเสร็จแล้วมันก็ชาพันนี่ไปขึ้นรถ
โอ้ขึ้นอีกแล้ว
ไปสวนดินนู่น
สวนจตุจักรกันนะ
ผ่านจตุจักรก่อนแล้วไปสวนสัตว์ดุสิต
โอ้เขาดิน
เอ
เมื่อเล็กๆฉันเคยไป
เออ
เขาบอกจะไปเที่ยวเขาดิน
เออเจอไหม
ไปเจอสวนสัตว์ดุสิตฉันไม่กล้าเข้าไปมันไม่ใช่เขาดินนี่ <laughs> ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นที่เดียวกัน
เอ้ยมันเหมือนกัน
แล้ว
แล้วมันก็พาฉันขึ้นรถ
แล้วเขาก็พาแกปล่อยไว้ที่ข้างกองเสือใช่ไหมล่ะ
เอ้ยยังไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย โอ
เออ้
ยปล่อยยากโอ้ยไออีกแล้วอ้วกเลย
นี่แหละฉันเบื่อรถ
ทำไมทำไมถึงเบื่อ
เมารถตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่หายเมาเลย
สามปีแล้วนี่นะ
เออ
ยังไม่หายเมารถ
เออ
โอ้ยฉันก็เมาหน้าแกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเขามาปล่อยแกตอนไหนเนี่ย
เนี่ยละเมื่อสามปีที่แล้วเอง
เขาเอาแกมาปล่อยหรือแกมาเอง
ฉันมาเองมาพักอยู่ที่บ้านนี้แหละ
ทำไมมาเองอ่ะเบื่อเมารถ
เบื่อมันเมารถ
เดี๋ยวฉันไปดูไอ้นี่ก่อน
เออแกไปอ่านป้ายดูเถอะเว้ยเฮ้ย
ไหนนะไม่เห็นมันมีอะไรตรงไหน
เออเนี่ยเนี่ย
โอ้ยจ้าจ้า
ซ้ายมือฉันเอง
โอ้ย
เออ ทำอะไรของมันวะ
อ๋อ นี่บ้านพักคนละชานี่
ว้า
เออ
โอ้ย
นี่ อะ
มันไม่ใช่ละชาช่อช้างมันอยู่ข้างหน้าเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูใหม่อีกเที่ยวก็
เออ เออ
อืมสายตาแย่ปีนี้โอ้ยคนแก่ก็อย่างนี้แหละ
เออ
โอ้ เออบ้านพักคณะ ชลา บ้านพักคณะชลาเออคณะนี้เล่นดี
โอ้ เฮ้ย
นี่
ไม่ใช่อีเกเว้ย
อะไรล่ะเนี่ย
ไม่ใช่คณะอีเก
แล้วแล้วเขาอ่านว่าไงล่ะ
บ้านพักคนชรา
เออบ้านพักคนชรา
เออ
เฮ้ย
เออ
นี่ ลูกฉัน เอาฉันมาทิ้งไว้ บ้านพักคนชรา
ใช่แล้ว
มือไม่สั่นแล้วนะ
สั่นสิ แกไม่ต้องกลัวที่นี่นะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเรานี่แหละ
รุ่นเดียวกันหมดนี่
เออ
โอ้ยแล้วใครจะช่วยใครได้ล่ะทีนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนลองลอง
เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักเออ
มามามาทางนี้จะแนะนำให้รู้จักเพื่อนฝูง
เออเออเออ
พวกเรามีเยอะแยะไปหมดแล้วแกไม่ต้องกลัว
เออ เออ
ไม่เหงาอยู่ที่นี่สนุก
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เอ้ยแกชื่อกวยฮะ
เออใช่
แกเพิ่งมาอยู่จูงฉันไปหาใครอ่ะ
เออฉันขี้ลืม โอ้แกจุงฉันสินะ
เออฉันต้องจูงแก
ไม่รู้เห็นแกช้าฉันก็จูง
คนแก่เว้ยช้าช้าได้ผ้าเล่มงาม
วันนั้นฉันช้าทีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันรถเมล์ โอ้ยไปก่อนเลย
เออไอ้ไอ้คำโบราณนี่มันแปลกเนอะ
เออ
ช้าช้าเขาว่าได้ผ้าเล่มงาม
เป็นบางเรื่องอะช้าได้แต่เดี๋ยวนี้ช้าไม่ได้แล้วนะ
เออแต่พอไปพูดอีกทีพอน้ำขึ้นให้รีบตัก
อืม
อืม
แล้วแล้วยังไง
งงเหมือนกัน
งงอะสิ
เอ้ย
เรียกเรียกเรียก
เอ้ย ใครอยู่ในนั้นน่ะมาหาน่ะกล้วยน้อยอู้ อู้ เออเออเดี๋ยวกลับมาแล้ว เออเออ
อ้าวบ้านพักคนชรานี่มีป่องลงสีด้วยเหรอ
ใครอ่ะ
อันไหนป่องลงสีตั้งสองป่องสามป่องอ่ะเนี่ย
เออเออ
อากาศก็หนาวเย็นก็เย็นโอ้ย
อ่ะหวัดดีแม่
สวัสดี
ฉันเพิ่งมาอยู่ใหม่
ว่าคืนนี้ดูมวยสนุกเหลือเกินต่อยมัน
แกชื่ออะไรล่ะ
ตอนแรกจะให้ ฮะ
แกชื่ออะไร
อ๋อกินข้าวแล้ว กินก็พวกข้างในอิ่มแป้เลย
มันทำไมคนละเรื่องอย่างนั้นล่ะ
เออ
ตาถั่วแระ
คนนี้เขาหูตึง
อ๋อหูตึง
เออ
แกลองคุยกับเขาหน่อยสิ
เออเอ้ยมือมือ
มือสั่น
เออ
หนาว
นี่
อืม
เพื่อนคนใหม่ของพวกเรา
เข้าใจแล้วเมื่อคืนนี้มันน็อกยกสิบเอ็ดดูแล้ว
มวยอีกแล้ว
ยกสามยกสี่เราโดนมันหงายท้องปึงเลย
เขาชื่อกล้วย
เข้าใจ ตอนแรกๆเราคิดว่าจะน็อกมันไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหตอนแรกมันทนแล้วเกินมันแลดด้วย
เนี่ยเข้าทางเขาละ
เดี๋ยวว่าเนี่ยจะพาไปขี่เครื่องบิน
อ๋อชื่อกล้วยเหรอ
จ้า โอ้
ชื่อกล้วยเหรอ
โอ้ยตาไม่ไหวแล้ว
มาใหม่ซิ
เออเขาเพิ่งมาวันนี้เอง
ใช่ไอ้แสนมันเก่งเนาะ
ว้า ไปอีกแล้วตาตัวแล้ว
วันเนี้ยเราจะไม่ไปกินข้าวกัน
อ๋อลูกมาทิ้งเหรอ ชื่อกล้วยเหรอ
จ้า
เข้าใจเข้าใจ
ลูกมันมาทิ้งไว้แล้วลูกมันก็ตีจากไป
ใช่คิดแล้วไอ้ฝั่งของข้ามันไม่หนักเท่าไรหรอก
เอาอีกแล้ว
ถ้ามันหนักแล้วมันเอาเราลงตั้งแต่ยกนั้นเลย
เดี๋ยวฉันลองคุยกับเขาหน่อย เออ ฉันก็ว่าจะไปตลาด
อ๋อลูกเอามาทิ้งไว้ที่นี่เหรอชื่อกล้วย อ๋อเข้าใจคนเราอย่างนี้แน่
แล้วแกชื่ออะไรล่ะ
ฉันน่ะเหรอ
อ่า
ถามไงนะ
โอ้โหแสนสอเพลินจิต
อ๋อเข้าใจแล้วชื่อดอน
โอ้ยนี่ภาษาส่วนตัวเขาสิท่าเนี่ย
โอ้มันไหวดี
แล้วมี ลุงดอนคนเดียวนี่
โอ้ยมีเยอะ
อ๋อ
เออเออเรียกใครออกมาสิเพื่อนเราอะ
ตอนแรกคิดว่าเรายาวกว่าแล้ว
ไปอีกแล้ว
ต่อยเอาเลยไหม
ฉันจะพาแกไปขึ้นรถเมล์
อ๋อพวกอยู่ข้างในอีกเยอะ โอ้ย
ฉันเริ่มชินกับเขาแล้วเนี่ย
โอ้ยมีพวกมาเยี่ยมโอ้ยายเอ้ย มาแล้ว อ้าว
ใครอ่ะ
ฮะ
อ้าว
ใครมา
อ่ามีแม่ไก่ฟักไข่ด้วยเหรอแถวเนี้ย
ขอโทษด้วย
ทำไม
เผาไม่ทันเน่าอยู่ข้างใน
ยังไม่ตายละมั้ง
ใครล่ะน่ะ
ฉันลูกเขาเอามาทิ้งแต่ยาย
ถอยไปหน่อยมองไม่เห็น สายตายาว
สายตายาว โอ้ยฉันก็สายตาสั้น แกอยู่ไหนอะฉันมองไม่เห็นเลยเนี่ย มาใกล้ๆหน่อยสิ
ฉันเห็นแกดีชัดเจนดีนะเนี่ย
อ่าฉันมาตรงนี้อะ
เออยิ่งชัดเลย
แล้วฉันมาตรงนี้อ่ะ
โอ้ยตัวสูงโปร่งดีนะแกน่ะ
โอ้ แกไม่ใส่เสื้อสีเขียวชนะ โอ้ยนั่นอะไร
สีแดง
มองไม่เห็นสีอะไรอ่ะ สีแดงเออเรามานั่งคุยกันนี่ครับ โอ้ยเรามันหัวอกอันเดียวกันสิท่าเนี่ย
เขาทะเลาะกันเหรอ
หัวเราะกัน หัวเราะกัน หัวเราะทั้งวันให้โลกมันสั่นโคลงเพลงโคลงเพลง โลกนี้สร้างมาจำเพาะให้คนหัวเราะสนุกสนาน